นี่ครับผมลูกค้าพิมพ์พายนะครับผมพี่พิมพ์พายตัวจริงเลยคุณครู เอฟ ตลอด ซื้อดูป่ะ
ดูอยู่
ซื้อบ่อยไหม ขอทุกเขาได้ทองได้อะไรนะ
อืมได้ทองได้โทรศัพท์
เขา ได้โทรศัพท์กล้องทับบัตรนี่เจ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งพอดีเป๊ะ เอาขอให้ได้เด้อครับเด้อ ขอให้พิมพ์
บ่ได้ดอกเบิ่งแน่
ขอให้พี่พิมพ์พายเอาทำไม
ถือจอล่ะ
เอาไหน มันจอแล้วมันจะแตก เอาทำไมมันเป็นแบบนี้
อืม
เอา
เป็นไง
เอาไปนั่ง ถ้าพี่พิมพ์พายเห็นคลิปนี้ก็ขอให้พี่พิมพ์พายส่ง โทรศัพท์ให้สักเครื่องนะพี่นะผมจะไปให้พ่ออยู่บ้านพี่ <laughs> ทองพร้อมเนาะเห็นเขาได้ทองได้รถวะที เอฟเลย
แลนคือเบาวิวใช่ปะ
บอกวิวแท้ ขอให้ดวงดีนะครับคุณครู มีอะไรบ้าง
คือบ่คือแต่ว่า
มีอะไรบ้าง
โอนมีรายการพันสาม
มีรายการไหม มีอะไรบ้างหนึ่ง นี่นะ
หมอน
โอ้ย หมอนนะครับผมอันหนึ่งหมอน
หมอนอีเอ็มตัวนี้
ยังไงเนี่ย
นี่ยังวะ
ยังอีก
ผ้าคลุมบ่
ผ้าคลุมรถนี่บอก
ผ้าพันคอ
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 โอ้ย
ปานหนาวเนาะ
เอาผ้าพันคอ เออ
เม็ดทานตะวัน
เม็ดทางตะวัน
เกาลัด
เกาลัด
โอ้ยบ่แม่นแห้ว
แห้วอ้าว
อืม
สี่อันที่สี่แล้วโอ้ยเนาะ
อืม
อันที่ห้า
อันแนวคันอัน
คันบักนาว
คันบักนาว
โอ้ย
โอ้ย
รอลุ้นอีกครับรอลุ้นอีก อะไรนะ
อันนี้อิหยังวะเนี่ย แนวเช็ดหน้า
ที่เช็ดหน้า
เออแม่นบ่วะหรืออิหยังบ่ได้สักอย่างนะ
เอา
อืม
อะไรอีก
ผ้าเช็ดรถ
ผ้าเช็ดรถ
อืม
กระบาดนั่นเองสิ
เดี๋ยวจักบาทมีป้ายราคาบ่
ผ้าเช็ดรถ
แนวใส่ผม
ที่ใส่ผมตักบาทพูดถึงถ้าขายอ่านอ่านราคาดูด้วยเพลง
อืม มีราคาอยู่เดี๋ยว
อะไรหลอดไฟบ่นะอืมยังนอกบ้านเนี่ย
อันโอ้ยคีย์บอร์ดต่อกับคอม
คีย์บอร์ดต่อคอมโอ้ตกใจหมดนึกว่าได้คอม
<laughs> คีย์บอร์ด
นะครับอ้าวก็ถือว่าแบบว่าได้ลุ้นกันนะครับนะอะไรอีกเนี่ย
แก้วน้ำ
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 โอ้ย
ทำสเลอร์ปี้
แก้วน้ำทำสลูโก้สลูกี้
โอ้
สีแดงปะท่อง ยังอีก
แป้งปัดหน้า
แป้งผัดหน้า
เอ้ยบ่ได้ดอกบ่คือบ่คุ้นเลย
อะไรอีกนะเสื้อ
เสื้อ
เสื้อ
เสื้อหนึ่งตัว
เสื้อหนึ่งตัว โอ้ย
มาม่าหม้อไฟ
หม้อม่าหม้อไฟเอาจะลองกินดูสักครั้งนะครับผมหม้อหม้อหม้อเท่าไหร่นะคุณครู เพลง
น่าสิประมาณห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทโอ้
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องอีกแพ็คหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ปลากระป๋อง แล้วบ่รู้ว่ะ
เป็นร้อยกว่าบาทอยู่มั้งอ่ะ
อ่ะนี่เต็งได้ใส่อยู่อันเดียวเสื้อกีฬา
นี่อยู่บ้าน เสื้อกีฬาพี่พิมพ์ริพายเปล่า
เสื้อกีฬาซื่อๆ
อ่าเสื้อกีฬาอ่ะมีทองไหมเนี่ย เฮ้ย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  อาจจะได้ลุ้นนะครับนี่อาจจะได้ลุ้นนะนี่หมดแล้วนะครับนี่คือหมดแล้วนะครับกล่องนี้หมดแล้ว ของมีตะวันแตกเอารอลุ้นนะครับโอ้ย
ยังวะ
เห็นไหม
เลือดเขาไปใส่ละ โอ้ย อย่าล้างมือ
ฮะ
อย่าล้างมือ โอ้ยบ่แก่แม่นดอก
ใส่มั้ง เอาลงมั้ง จริงหรือเปล่ามันมีท่องอยู่นี่บอก
บ่มี
ไม่น่ามีนะครับเป็นน้ำ <laughs> อารวมทั้งหมดเป็นอะไร
พันสามเจ็ดสิบแปดบาท
พันสามเจ็ดสิบแปดบาท
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
มูลค่า น้ำยาปรับผ้านุ่มเท่าไหร่
น้ำยาปรับผ้านุ่มหกสิบบาท
หกสิบบาท
คีย์บอร์ดร้อยห้าสิบ
คีย์บอร์ดร้อยห้าสิบ
กางเกง กางเกงร้อยยี่
กางเกงร้อยยี่
เสื้อกีฬาหกสิบบาท
เสื้อกีฬาหกสิบบาท
สุดแปลงสี่สิบ
ชุดแปลงสี่สิบ
กระดาษเช็ดรถ
กระดาษเช็ดรถ
ร้อยแปดบาท
ร้อยแปดบาท
น้ำยาใส่ผมร้อยหนึ่ง
น้ำยาใส่ผมร้อยหนึ่งโอ้ยท่องบ่ได้
แนวคันหมักนาว
แนวขันหมึกเน่า
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
แก้วสเลอปี้
แก้วเซลเบอร์
ใส่ละแก้ว
นนลงข้างหลังหน่อย เท่าไหร่
อืมแพงค่ะ
เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
ปลาแมคเคอเรล
ฮะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องเท่าไหร่
แพ็คหนึ่งร้อยเศร้า
ร้อยยี่สิบอ่ะสรุปแล้วก็อะไรอ่านเร็วๆหน่อย
อูด้ง ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาท
เม็ดทานตะวันยี่สิบบาท
เม็ดทานตะวันยี่สิบบาท
ผลไม้อบแห้ง
ผลไม้อบแห้งสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
อืม
หมอน ร้อยหนึ่ง
หมอนร้อยหนึ่ง
มีบ่ร้อยหนึ่ง
เออ แล้วหมอนเรา
ผ้าพันคอร้อยหนึ่ง
ผ้าพันคอร้อยหนึ่ง
เบิดละ
เบิดละ
ยังบ่ได้
ยังบุเนี่ย
เบิดละซ้ำนี่ละ
เอา
อืมคุ้มมั้ง
คุ้มอยู่ป่ะ ฮะ
<laughs> เออคุ้มอยู่ละ
คุ้มไหม
อะ
อยากได้ทองอยากได้รถ
เอากล่องสุ่มเนาะมันก็เลือกไม่ได้
กล่องสุ่ม
เหมือนเล่นการพนันนั่นแหละ
กล่องสุ่มเลือกไม่ได้นะครับ
เอาคอการพนันอย่างเรา <laughs> คอแต่ว่าได้สุ่ม
เอาสำเร็จถือว่าโอเคครับ
อืม
วันหน้านะครับพี่พิมพายใส่
ใส่ทองมาด้วย
ใส่ทองหรือว่าใส่รถให้หน่อยนะครับน่าจะได้รถสักคัน <laughs> ว่ามันเขาจ่อเอาทองเขาบอกว่านี่เตียง
บ่มันได้ซ้ำนั้น
เขาจ่อเอาทองเราหรือเปล่า
แม่นตามใบตรงเนี้ย
ตามไปนะครับอ่ะขอบคุณพี่พิมพ์พิพายนะครับ
อืม